สุดขอบฟ้า หนาวเกินใครจะทนและฉันก็จะวิ่งไปเป็นหรือตายต้องลองให้โลกจำไว้ ได้ตัวกัน
ต่อไปด่านสุดท้ายด่านคอนเสิร์ต
That worked.
เอ้าไม้ไปไหนอะ
ไม่อะไร
อ๋อโหลดอยู่เหรอ
เออ
เปล่ามันมีคนเริ่มแล้วไง รอไม้ก่อน
หัวห้องมันจะโหลดไว้
เล่น เล่น AK ปืนพก มีอาวุธพกไหม
Okay,
ถ้าทางจะไม่ผ่านนานๆเนี้ย
here's the plan.
ท่าทางใช่ไหม
แม่งยาก ใช้ปืนกลดีกว่าปืนลูกซองยิงไม่ดีอ่ะ
ลูกซองมันช้าบ้าง
เปล่าด่านนี้ด่านแม่งกว้างลูกซองยิงไม่
ไอ้ตั้นนี่มัน เล่นโหดดีว่ะโคตรเก่ง
อะไรนะ
ไอ้ตั้นอะ
โอ้ยโอ้ย
อะไรนะ
ตั้น เล่นบับเบิ้ลโคตรโหดอะ ดูมันเล่นเลยอะ เก่งว่ะ
เมื่อกี้มีกระตุกนิดหน่อยอ่ะ อุ้ยสว่าง ในห้องน้ำมีอะไรให้ขุดทองบ้างไหม
Boom about here.
ไอ้นี้ มืดจัง
ไอตัวตลก
ถึงแล้วคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต โอ้โห
โคตรเจ๋งอะไม่มีไฟให้ด้วยสนุกอะ
เฮ้ย
เอาปูไปวางไว้ตามจุดต่างๆมันจะได้ยิง
อันนี้กระสุนนี่หว่า
อืม
นี่แหละครับด่านสุดท้าย
What the fuck
เตรียมตัวให้พร้อม
ไม่มีที่ไอ้นี่ช็อตหัวใจด้วยเอ้ยใครโดนไอ้นิกโดน
เอ้ยอย่ายิงโดนพูดิ
โทษโทษไม่เห็น
อ้อ ตายห่า
ใครตาย
พูระเบิดหมดเลย
ไม่เห็นนี่หว่า ผีไปไหนหมดวะ
Nate.
เอาเราถือดาบแต่เมื่อไหร่วะ
Here we go.
ที่ปั๊มหัวใจเต็มเลยจะเอาเลือดไม่เอาที่ปั๊ม
เย้ผู้คอนเสิร์ต
เดี๋ยว
ข้างบนมีอะไรอ่ะเฮ้ย sniper Molotov Molotov เอาดีกว่า
มีดาคุณนอฟเนี่ยถ้าใครนอนตายอยู่ข้างล่างไอ้นี่ไม่มีใครสนใจแม่ง กดแล้วเหรอ รีบเหลือเกิน
Grabbing a pipe bomb.
กดไปทางไหนวะ
รออะมันจะมีผีมาสองชุดอะสองละลอก
สองชุดและตรงไหนดีสุด
ตรงเวที
โอ้ยแม่งล็อกว่ะ
เอ้ากูหลุด
โอ้พยาบาลเต็มเลย เฮ้ย Charger ไม่
กูหลุด
หลัง
ผมหลุดครับ
เวรกรรม
อยู่ตรงเวทีอะดีสุด อาสตันแม่งผีแม่งมาทุกทาง
ดูว่านี่ได้ไหมที่มันมีให้เก็บกีดังแช่อะ
อะไรนะ
ที่อยู่ตรงที่นั่งอ่ะที่มันไม่ได้สูงอ่ะ
Somebody watch my back. I'm gonna heal.
ไอ้นั่นอยู่แล้วโดนดึงลง แล้วพอดึงแม่งดึง เอกยังรอดอยู่
รอดอยู่
เดี๋ยวมันจะมีแท้งมา
แทงด้วย
ตัวปะ
อืม น่าจะ
จ็อกกี
ตัวมา
้
แล้วก็อีก
ตัวมาตอนจบใช่ปะ
จะมาอีกตัวหนึ่งตอนจบ
เออ
อยากได้ระเบิดเดียวระเบิดไปไหนหมด
หมวยตั้มนี่แม่งเกมเดียวคอชิวไปสามคิว
นี่มัน World War Z ชัดๆเลยนี่ว่ะเอาไม้กลับมาแล้วนี่ว่ะ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย Charger
โหดปะ สองควอตชิวหนึ่งอันในสุดยอด
เฮ้ยใครอ้วกวะ
Move, move, man. I'm a spitter shit.
เอาไฟดับ
เนี่ยจบรอบและลอกแรกอะ <laughs> แล้วลอกสองแท้งจะมา
มาอยู่กับไม้ดีกว่าน่าจะปลอดภัย
Hey, I'm reloading.
แล้วลอกสองใกล้มาแล้ว ว่าจะตายหมู่กันหมด
ไอ้อ้วกอยู่นู่นเอง
บนเนี้ย
ตายหมู่กับบนนี้ใช่ไหม
มา <laughs> มาแล้วแล้วลอกสอง
โอ้ย แม่งโดดได้ด้วย
เราจะตายหมู่
ได้หมู
เราจะตายหมู่
ไอ้พวกถังแก๊สหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้ดิ เอามาข้างหลังทางโน้นเหรอเนี่ย
มันอยู่ตรงนู้นเนี่ยแต่ไม่อยากไป
ไอ้ผู้หญิงหลบหน่อยนั่งก็ได้
มันจะผีแต่มันจะโดนตัวดึงดึงนี่แหละ
โดนดึงคือจบเลยนะเนี่ย เอ้ยปีนมาเมื่อไหร่วะ เฮ้ย Charger
อย่าให้มันขึ้นมา
Reloading
ไอ้ชักเกอร์ยิงไม่ให้ตาย
มองไม่เห็น โดนบังอยู่ ไปไหนแล้ววะ
Boomer Boomer มาแล้วแทง
ไหนวะ
เสียง มันกำลังจะมา
มันกำลังจะมา
กระสุนจะ
รีโหลดเอากระสุนจะหมด
เออ
ยิงเยอะไปหน่อย
ลงไปเก็บก็เสี่ยงตาย
เออ
แต่แทงมาไม่เป็นไรแทงโนมอนไม่โหดหรอก
ไม่โหดหรอกแน่ใจ เดี๋ยวอยู่สองนัดสุดท้ายไว้
สองนัดลงไปเก็บปะผียังน้อยอยู่เนี่ยผีน้อยๆลงไปเก็บ
เฮ้ยลนเ
เออลงไปเก็บเลยผีน้อย ก่อนที่ผีเยอะจะมาแล้วจะไม่มีโอกาส
และกระสุนอยู่ตรงไหนวะ
เพิ่มเลือดเลยแล้วรอบสุดท้ายแล้วจะไม่มีโอกาสได้เพิ่ม เอกได้ตาย เจอยัง
ไปเติมแล้วรีบมาเลย โอ้โหมาแล้วหนู
มาแล้ว
มาตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียวอ่ะเดี๋ยวมันมาอีกตัว อ่อน แทงอ่อน ตายแล้วเห็นไหม แทงมันอ่อนแทงโนมอน
ดีแล้วดีแล้ว
ฮอมันจะมาจอดทางไหนวะเนี่ย
See? The Midnight Riders music saves lives.
รอดูฮอนะไอ้ฮอไปจอดทางนู้น
มาแล้ว เฮ้ย ตันอะไร
ตามมาฮอไปจอดทางนู้นฮอมันกวนตีน
เฮ้ยไม่เดินช้าจังวะ
ผ่านแล้วกูผ่านคนเดียว เองรีบมา
ขึ้นข้างบนเหรอ
เออขึ้นข้างบนมาขึ้นฮอ
เฮ้ยผีอย่าขัดขวางในการรอดชีวิต
เข้าไปในฮอเลย
เข้าไปไงเข้าไปยังไง
เข้าไปเลย
ติดอะไรวะ
ผ่านแล้ว
ไอ้นิกอะไอ้ผู้ชาย
ปล่อยแม่งไปเลย
เหลืออีกคนนึง ผู้หญิงนู่นน่ะ
ไอ้ผู้หญิงเพิ่งมาไม่ได้
ขอเติมเลือดก่อน
จะได้ตายอีกคนไหม
Reloading
แทงมาแล้วอีกตัว
โอ้โห
จบแล้ว
เหนื่อยมาก ผู้รอดชีวิตออกจากอะไรออกมาได้แล้ว
กูรอดนี่คือกูรอด นี่รอดหมดเลย
อ่าฮะ